สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็เพิ่งเปิดช่องมาใหม่นะครับ เป็นช่องฟันฟัน Channel วันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าตัวนี้นะครับ sun conure ซึ่งเป็นนกแก้วพันธุ์เล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวแรกที่ผมได้เลี้ยงตั้งแต่ตัวลูกป้อนนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะโตได้ นี่ก็ประมาณจะ2 เดือนแล้วนะครับ นิสัยตอนนี้ก็ ดื้อดื้อมากครับ แต่ว่าถามว่าติดเจ้าของ ติดครับ ตัวนี้สามารถปล่อยบินอิสระได้แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงนะครับ แนะนำครับตอนนี้แพงมาก เพราะผมซื้อมาตอนช่วงโควิดตอนนั้นช่วงพันตัวละ1,500ที่ตลาดสมบัติบุรีนะครับ ผมอยู่บางใหญ่เนาะก็เลยไปหาใกล้ๆ แล้วก็ได้ให้น้องช่วยเลี้ยง แต่ว่าถ้าเอาจริงๆ ถ้าคนคิดจะเลี้ยงจริง ๆ นะครับ จะต้องมีเวลาให้เขา ต้องมีเวลา แต่ผมทำงานเป็นกะก็คือให้น้องช่วยดูในช่วงโควิด และซนซนและเชื่องและกัดเจ็บ ถ้าได้กัดทีนี้แบบสุดยอดครับ เจ้าตัวนี้ก็ชื่อว่าฟีนิกซ์นะครับ เป็นตัวแรกครับผม ผมก็อยากทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูว่า เพื่อนๆเลี้ยงตัวอะไรกันบ้าง จริงๆผมอยากเลี้ยงอีกตัวนึงนะครับ แต่ตอนนี้ต้องหาเวลาที่จะเลี้ยง มันขี้อ้อนนะนิสัยขี้อ้อน ก็ EP นี้ก็ถือว่า แนะนำนกก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดู EP ถัดไปจะเป็นการบินอิสระนะครับ เพราะจริงๆตัวนี้บินได้แล้วครับ บินมา4 ครั้งแล้วกับกลุ่มพี่ๆบินอิสระนนทบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเข้าไปได้ครับ ในกลุ่มบินอิสระนนทบุรี เดี๋ยวไปเจอกันใน EP หน้านะครับ บ๊ายบายครับ